สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอินทิราพร้อมพังค่ะ ข่าวเช้าวันนี้นะคะ ทางท่านนายกนะคะ ได้ประกาศการล็อกดาวน์เพื่อที่จะลดอัตราการเสียชีวิตและการป่วยของประชาชนค่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อลดอัตราการแพร่เชื้อให้ประชาชน ทุกท่านไปตรวจโควิด ก่อนที่จะแพร่กระจายไปมากกว่านี้ค่ะ ทางนายกรัฐมนตรีได้ออกคำสั่งให้นายกฐินรัฐมนตรีการกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้คนไทยฟรี ซึ่งคนที่จะได้ฉีดวัคซีนต้องมีอายุ 12 ปีขึ้นไปค่ะ และคนที่ยังไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด หรือคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด ให้ไปฉีดที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือว่าอนามัยใกล้บ้านค่ะ
เฮ้ย บุ้งจีเฮ้ยว่าไง
เนี่ยดูนี่ดิ เฮ้ยเชี่ยเราต้องไปตรวจนะเนี่ยมันแพร่กระจายมากอ่ะ
ได้ออกบ้านบ่อยไหมเธอ
ไม่ได้ออกแล้วเธอล่ะ
ไม่ได้ออกเลย
ถ้างั้นเราลองไปตรวจหาเชื้อไหม
ไป ฉันก็กลัวติดอยู่นะ
เออ ฉันก็กลัวนะ
เออ
โอเคถ้างั้น ฉันว่าจะขี่รถไปเธอไปกับฉันไหม
ไปด้วยไปด้วย
โอเคไปไป
ไปไป ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
นี่หรอที่รับวัคซีนใช่ งั้นเราไปกับเราโทรห่างไว้ไป
คุณบุ้งผีมารับวัคซีนค่ะ
โอเคค่ะ
เข้ามาข้างในเลยนะคะ
เจอกันนะเพื่อน สวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ คนไข้มีอาการแบบไหนบ้างคะ แบบมีไข้ มีไอ เจ็บคอ หรือว่ามีญาติมาจากต่างจังหวัดไหมคะ
ไม่มีญาติมาจากจังหวัดค่ะ แต่เจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกด้วย
ช่วงนี้โควิดมันระบาดเยอะ คนไข้ต้องรู้จักใส่แมสนะคะ เพราะว่ามันจะป้องกันพวก โรคต่างๆค่ะ
โอเคค่ะ
หมอจะฉีดให้นะคะ ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะหมอ
ค่ะอินทิรา รายงานข่าวนะคะ ข่าวด่วนวันนี้ ตอนนี้สถานการณ์โควิดได้คลี่คลายเนื่องจากประชาชนได้ความร่วมมือกันใส่แมสและรู้จักการป้องกันเชื้อไวรัสนี้ไม่ให้เกิดการแพร่กระจาย
Wow.
แต่ตอนนี้ประชาชนอย่าเพิ่งชะล่าใจ ให้ทุกคนร่วมใจกันใส่แมสออกจากบ้านด้วยนะคะ
เฮ้ยบุกผีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเธอได้ไปดูข่าวไอ้นั่นไหมไอ้ข่าวเช้าข่าวด่วนน่ะ
เฮ้ยดู
เขาบอกว่าสามารถไปเที่ยวได้แล้วนะ
เฮ้ยถ้างั้นเราไปกันไหม
เฮ้ยเราไปไหมแต่ว่าเราต้องใส่แมสนะ
เอ้ยเราก็ต้องใส่แมสก่อนออกจากบ้านสิ
โอเคถ้างั้นเราไปเที่ยวแถวๆนี้กันเดินเล่น
ไปไปเดินเล่นเดินเล่นไปกันเถอะไป
โอเคไป
พี่เสียม
ว่าไงบุ้งกี
ฉันไปค้นของพระราชกำหนดมา
อืม
พระราชกำหนดอ่ะคือกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารคณะรัฐมนตรีแล้วมีผลบังคับใช้ในทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของรัฐสภาเลย
โอ้แล้วลักษณะล่ะ
ลักษณะของพระราชกำหนดเหรอ
ใช่ใช่
หนึ่งก็จะมีออกในสถานการณ์เร่งด่วนใช้ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นฉุกเฉินหรือสำคัญเช่นภัยพิบัติไง
โอ้ว้าวแล้วรู้ไหมความสำคัญของพระราชกำหนดคืออะไร
เฮ้ยยังไม่รู้เลยอ่ะ
โอเคงั้นดูนี่
ไหน
พระราชกำหนดเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้รัฐบาลสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของความจำเป็นและความเหมาะสมนะ
โอ้แสดงว่าพระราชกำหนดเนี่ยสำคัญจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่สำคัญเวลามีอะไรฉุกเฉินเราสามารถ แบบว่าเออไม่ใช่เราสิ ทางนายกก็จะสามารถแบบว่า ช่วยเหลืออะไร
ช่วยเหลือประชาชนอย่างเราได้เนาะ
เรา อย่างรวดเร็วแบบไม่ต้องผ่านไอ้พระราชบัญญัติ
อืม
อืมโอเค
โอเค
งั้น เราไปกินส้มตำกันปะ
เฮ้ยหิวพอดีเลยอ่ะงั้นไปไหม
เฮ้ยบุกี้กินได้เหรอ
กินได้
ตอนนี้ขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ ขอให้ทุกคน อะไร
เฮ้ยบุ้งกีเฮ้ย
ค่ะวันนี้ดิฉันนางสาว นะคะ ข่าวด่วนตอนนี้ก็ สวัสดีค่ะ เพลงไม่ต้องตีคิ้วป้องกันเชื้อไวรัส
เฮ้ยบุ้งกี
ว่าไงเสียม โอ้ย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 ว่าไงเสียม